สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับพบกันอีกครั้งกับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายการของเราเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับตนเองโดยมีกระผมวิทยวัฒน์ยุทธโกษาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้กระผมมีผลงานวิจัยที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังครับเป็นผลงานของรองศาสตราจารย์สมหญิง ไทยนิมิตสังกัดภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ในเรื่องต้นแบบอุปกรณ์ตรวจจับภาพม่านตาครับ ซึ่งในปัจจุบันระบบตรวจสอบอัตลักษณ์กลายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยครับ ผู้ฟังทราบไหมครับว่าระบบตรวจจับภาพม่านตาเป็นอีกหนึ่งวิธีที่มีเทคโนโลยีในการระบุบุคคลที่มีประสิทธิภาพ มีความถูกต้องแม่นยำสูงครับ ขั้นตอนที่สำคัญประการหนึ่งของระบบตรวจจับภาพม่านตาคือขั้นตอนการดึงภาพม่านตาที่มีคุณภาพสูงสำหรับการประมวลผล อย่างไรก็ตามการดึงภาพม่านตาต้องอาศัยหลักการทำงานทางด้านทัศนศาสตร์ การส่องสว่างและระบบควบคุมอัตโนมัติ รวมเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิด ประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งในปัจจุบันมีการศึกษาพัฒนาเกี่ยวกับการตรวจจับม่านตากันอย่างต่อเนื่องและแพร่หลายครับ และคงพบปัญหาและข้อบกพร่องอยู่หลายประการในการดึงม่านตาที่มีคุณภาพสูง เหมาะแก่การนำไปประมวลภาพม่านตาจึงนำไปสู่แนวคิดที่จะพัฒนาเทคนิคอุปกรณ์ตรวจจับม่านตาให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ด้วยต้นทุนที่ไม่สูงมากเกินไปครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้ากลับมาฟัง กันต่อรายละเอียดในเรื่องนี้กันครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับคุณผู้ฟัง งานวิจัยนี้มีการพัฒนาต้นแบบอุปกรณ์ตรวจจับภาพม่านตาโดยใช้กล้องถ่ายภาพที่มีในท้องตลาดนั่นแหละครับ นั่นก็คือกล้อง CCTV รุ่น 27 XDSP เป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพ พร้อมทั้งเพิ่มส่วนของแสงใกล้อินฟราเรดย่าน 850 890 และ 800 และ 950 นาโนเมตร เข้ากับระบบตรวจจับภาพม่านตาครับ เพื่อให้ภาพม่านตาที่ได้มีลายเกิดขึ้นอย่างชัดเจน เพียงพอต่อการนำไปประมวลผล เพื่อการระบุบุคคลด้วยลายม่านตาครับ นอกจากนั้นงานวิจัยยังครอบคลุมการพัฒนาขั้นตอนวิธีระบุขอบเขตของม่านตา หรือการแบ่งม่านตาภายในภาพ คุณผู้ฟังครับ และวิธีการคัดแยกพิกเซลที่เป็นส่วนหนึ่งของม่านตาจากภาพถ่ายตามนุษย์ที่พัฒนาขึ้นมา แบ่งการประมวลผลออกเป็น2ส่วนครับ ส่วนแรกทำหน้าที่ในการกำหนดขอบเขตสิ่งที่เป็นม่านตาภายในภาพตาโดยประมาณครับ การสำรวจทำโดยการหาความเหมือนของเฟส ซึ่งเฟสเป็นคำที่ใช้สำหรับบอกตำแหน่งของการเคลื่อนที่ที่มีลักษณะเป็นรอบๆ เช่น การเคลื่อนที่รอบวงกลม แบบ Simple Harmonic และแบบคลื่น โดยการบอกตำแหน่ง ดูความสัมพันธ์ของการกระจัดของการเคลื่อนที่กับมุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมครับ การบอกค่าเฟสบอกเป็นองศาหรือเรเดียนก็ได้นะครับ และความเข้มของแสง และลักษณะรูปวงกลมของม่านตา มาใช้ในการคัดแยกพิกเซลที่ไม่ใช่ม่านตาออกจากภาพครับ ส่วนที่2เป็นการจำแนกพิกเซลของภาพผลลัพธ์ที่ออกเป็น2ประเภทครับ นั่นก็คือเป็นม่านตาและไม่เป็นม่านตาครับ จะอาการจำแนกทำได้โดยการสร้างเครือข่ายประสาทเทียม จากการทดสอบขั้นตอนการคัดแบ่งม่านตาที่พัฒนาขึ้น กับภาพม่านตาจากฐานข้อมูลได้ค่าความถูกต้องในการคัดแยกม่านตาได้ประมาณ 95% ครับ และได้ค่าความผิดพลาดประมาณ 7.5% ครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับคุณผู้ฟังครับ โครงการนี้แบ่งการพัฒนาออกเป็น 2 ส่วนหลักครับ คือส่วนของฮาร์ดแวร์ที่เป็นต้นแบบอุปกรณ์ตรวจจับภาพม่านตา และส่วนของซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบความคมชัดของภาพที่ถ่ายได้ครับ และซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่ในการกำหนดขอบเขตม่านตาภายในภาพที่ถ่ายได้ โดยการพัฒนาในส่วนแรกจะเกี่ยวข้องกับการพัฒนา ต้นแบบอุปกรณ์ตรวจจับม่านตาเป็นสำคัญครับ มีรายละเอียดดังนี้ครับ ผู้ฟังครับ อุปกรณ์ตรวจจับภาพม่านตาประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักครับ นั่นก็คือกล้องตรวจจับ อุปกรณ์ควบคุมการทำงานของกล้อง และระบบเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับภาพม่านตาครับ นั่นก็คือได้แก่ ระบบแสงสว่าง และระบบการตอบรับระหว่างกล้องกับผู้ใช้งานกล้องครับ แสดงแนวคิดเริ่มต้นในการออกแบบและพัฒนาอุปกรณ์ตรวจจับภาพม่านตา โดยมีวัตถุประสงค์ว่าให้อุปกรณ์ตรวจจับม่านตามีความสามารถในการโฟกัสได้อย่างอัตโนมัติครับ เพื่อให้สะดวกกับผู้ใช้งาน ทำให้กล้องที่นำมาใช้ในโครงงาน จะต้องเป็นกล้องที่สามารถควบคุมการโฟกัส ซูมและอื่นๆได้ โดยโครงงานนี้จะใช้กล้อง CCTV รุ่น 27X DSP พร้อมทั้งสร้างวงจรควบคุมการปรับโฟกัสและขนาดซูม โดยได้ทำการทดลองเพื่อหาขอบเขตพารามิเตอร์ที่เหมาะสมกับการถ่ายภาพม่านตา ซึ่งพบว่าจะต้องตั้งกล้องให้มีค่าซูมสูงสุดที่ 27 ครับ จึงจะได้ภาพม่านตาที่มีขนาดและรายละเอียดพอเพียงต่อการประมวลภาพครับ โดยผู้ใช้งานสามารถอยู่ห่างกับกล้องในช่วงระยะ 30-50 เซนติเมตร และขั้นตอนวิธีถัดไปคือการศึกษาหาหลอดไฟ LED ใกล้ ย่านใกล้อินฟราเรด ที่เพิ่มเข้าไปในอุปกรณ์ต้นแบบ เพื่อเพิ่มความคมชัดให้กับลายม่านตาที่ถ่ายได้ครับ ทั้งนี้ตามนุษย์จะดูดกลืนแสงในย่าน คลื่นใกล้อินฟราเรดได้ดีครับ ทำให้เกิดเงาสะท้อนในภาพน้อย ก็ฟังครับ แสงย่านใกล้อินฟราเรดเป็นแสงที่มีย่านคลื่นระหว่าง 740 ถึง 1,300 นาโนเมตรครับคุณผู้ฟัง ซึ่งในระยะเริ่มแรกของการพัฒนานั้น ทางโครงการมีความประสงค์จะให้อุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นมาสามารถปรับระดับความสูงของกล้องให้สอดคล้องกับความสูงของเจ้าของม่านตาได้ครับ หลังจากนั้นทำการตรวจสอบเบื้องต้นถึงความคมชัดของภาพม่านตาที่ถ่ายได้ แสดงขั้นตอนในการทำงานของอุปกรณ์ตรวจจับภาพม่านตาโดยรวม เมื่อเราได้ภาพม่านตาที่มีความคมชัด เกินค่าความคมชัดที่กำหนดไว้แล้ว ระบบจะส่งสัญญาณแจ้งเตือนให้ผู้ใช้งานว่าระบบได้ตรวจจับภาพม่านตาที่คมชัดของผู้ใช้งานแล้ว โดยเบื้องต้นทางโครงงานได้นำขนาดโดยรวมของขอบ ภายในภาพที่ตรวจจับได้มาเป็นตัวกำหนดเบื้องต้นครับ ในการหาค่าความคมชัดของภาพถ่าย ในกรณีที่ภาพถ่ายมัวไม่คมชัด ขอบของภาพถ่ายจะมีจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับขอบของภาพถ่ายที่ถ่ายคมชัด ส่วนในกรณีที่ไม่มีภาพม่านตาปรากฏภายในภาพ เราจะไม่พบขอบภาพครับ หรือพบในปริมาณที่น้อยมากครับคุณผู้ฟัง ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับคุณผู้ฟัง ภาพที่ได้ตรวจสอบว่ามีม่านตาภายในภาพแล้วจะถูกป้อนเข้าสู่ระบบครับ เพื่อทำการคัดแบ่งม่านตา ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ทำการ หาบริเวณหรือพิกเซลที่เป็นม่านตา โดยทั่วไปครับเป็นการแบ่งลายม่านตาแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ครับ นั่นก็คือกลุ่มวิธีที่ทำการกำหนดขอบเขตม่านตาโดยการระบุขอบเขตม่านตาด้านใน และขอบเขตม่านตาด้านนอก และกลุ่มวิธีที่ทำการระบุแต่ละพิกเซลว่าเป็นพิกเซลของม่านตาหรือไม่ครับ ขั้นตอนที่พัฒนาขึ้นจะจัดอยู่ในกลุ่มหลัง โดยมีแนวคิดการประมวลผลเริ่มจากการสร้างขอบเขตอย่างคร่าวๆของบริเวณม่านตาภายในภาพ โดยใช้คุณสมบัติต่างๆ ได้แก่ ความเข้มของแสง การวิเคราะห์พื้นที่ขอบของภาพ จากนั้นจะนำบริเวณที่ได้มาทำการเรียนรู้ และคัดแยกบริเวณม่านตาโดยใช้โครงข่ายประสาทเทียมครับ คุณผู้ฟังครับ การหาขอบเขตม่านตาโดยประมาณเริ่มต้นนั้น จะทำกับภาพม่านตาขนาดเล็ก ทั้งนี้เพื่อลดความเร็วในการหาขอบเขตครับ ขั้นตอนแรกจึงเริ่มด้วยการลดขนาดรูปลงด้วยการทำ down sampling แนวคิดการหาขอบเขตม่านตาโดยประมาณ เกิดจากการหาส่วนสมมาตรภายในภาพ ทั้งนี้เนื่องจากม่านตามนุษย์มีลักษณะสมมาตร สำหรับโครงการนี้เลือกที่จะใช้เทคนิค Blink Plus Assembly หรือ BPS ของ Covici ซึ่งเป็นเทคนิคที่ระบุความสมมาตรของวัตถุจากค่าเฟสของพิกเซลภายในภาพครับ แสดงตัวอย่างภาพผลที่ได้จากการทำ BPS จากผลลัพธ์ที่ได้เห็นว่าจะได้ส่วนสมมาตรที่เป็นม่านตา รูม่านตา และคิ้ว จึงทำการตัดส่วนที่เป็นรูม่านตาทิ้งครับ โดยนำภาพที่ได้มาแบ่งความเข้มแสง โดยใช้ค่าขีดแบ่ง ความเข้มแสงที่ข้อมูลเปอร์เซนไทล์ที่ 2 ทั้งนี้เนื่องจากพิกเซลจากรูม่านตามีความเข้าแสงต่ำ จึงเป็นพิกเซลที่เกาะอยู่ทางด้านซ้ายของฮิสโตแกรมของม่านตาครับ ผู้ฟังครับ การตัดค่าขีดแบ่งจะทำให้ได้พิกเซลบริเวณรูม่านตาและคิ้วบางส่วน ผลลัพธ์ที่ได้จะถูกนำมาปรับปรุงภาพ ด้วยตัวกำหนดการ Opening และ Closing ได้ผลลัพธ์พื้นที่ที่ได้จะถูกลบออกจากผลลัพธ์ที่ได้จาก BPS เพื่อนำไปกำหนดขอบเขตพื้นที่ที่จะทำการประมวลผล โดยโครงข่ายประสาทเทียมครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับกลับมาฟังกันต่อนะครับ หลังจากนั้นจะทำการกำหนดขอบเขตม่านตาโดยประมาณหาจุดศูนย์กลางวงกลมครับ ทั้งนี้เนื่องจากภาพม่านตามีลักษณะของขอบระหว่างม่านตากับตาขาวเป็นวงกลม พิกเซลบนเส้นรอบวงกลมจะตัดกันที่จุดศูนย์กลางวงกลมครับ แต่เนื่องจากสัญญาณรบกวน เส้นขอบของม่านตาจะไม่กลมนักทำให้จุดตัดของเส้นตั้งฉากรอบขอบม่านตาไม่ตัดกันที่จุดจุดเดียวครับ จุดตัดที่ได้จะคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อย จากหลักการนี้เราจึงทำการหาจุดที่เส้นตั้งฉากกับจุดเส้นสัมผัสของขอบม่านตาตัดกันมากที่สุด และจะเรียกจุดนี้ว่าจุดโฟคอลครับคุณผู้ฟัง ขั้นตอนเริ่มต้นโดยการถ่ายภาพขอบม่านตา ขอบที่ได้จะเป็นพิกเซลขอบของม่านตาและอวัยวะต่างๆครับ จึงต้องทำการกำจัดของที่ไม่ต้องการออกก่อน เพื่อที่จะหาค่าโฟคอลให้ได้อย่างแม่นยำมากขึ้น โดยขอบที่ต้องการจะหาค่าความแปรปรวนสูง ค่าเกรเดียนต์สูง และมีความเข้มของแสงต่ำ หรือความเข้มของแสงสูงครับ คุณผู้ฟังครับ จากวิธีการที่กล่าวมาข้างต้น จะทำให้เราทราบถึงพื้นที่ขอบเขตของม่านตาอย่างคร่าวๆ จากนั้นจะนำขอบเขตดังกล่าว มาทำการจำแนกประเภท โดยจำแนกเป็น2ประเภทครับ คือประเภทที่เป็นลายม่านตา กับประเภทที่ไม่ใช่ลายของม่านตาครับ ด้วยการที่ใช้วิธีการของโครงข่ายประสาทเทียม ในการเลือกฐานข้อมูลที่โครงข่ายจะทำการเรียนรู้ ต้องเลือกให้มีจำนวนพอเพียง และครอบคลุมทั่วทั้งฐานข้อมูลครับ ผลการวิจัยของโครงการวิจัยนี้ พบว่าในส่วนของการพัฒนาอุปกรณ์ตรวจจับภาพม่านตานั้น การควบคุมการทำงานของกล้อง เพื่อให้ได้ภาพถ่ายที่คมชัดนั้นทำได้ยากครับ เนื่องจากดวงตามนุษย์มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา และเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วครับ ทำให้กล้องต้องปรับโฟกัสแบบอัตโนมัติตลอดเวลาตามการเคลื่อนไหวของดวงตานั่นเองครับ การกำหนดกล้องให้มีระยะโฟกัสคงที่สามารถตรวจจับภาพม่านตาได้ดีกว่าครับ นอกจากนั้นความคมชัดของลายม่านตาภายในภาพจะเพิ่มขึ้นเมื่อใช้ย่านแสงใกล้อินฟราเรดช่วย ในการถ่ายภาพม่านตา โดยพบว่าการผสมย่านคลื่นแสงใกล้อินฟราเรด หลายย่านคลื่นแสงจะให้ความคมชัดของลายม่านตามากกว่าการใช้ย่านคลื่นแสง อินฟราเรดเพียงย่านคลื่นแสงเดียวครับ ย่านคลื่นแสงใกล้อินฟราเรด หลักที่ควรมีในระบบจะอยู่ใน ช่วงย่านของ 830 ถึง 890 นาโนเมตรครับ ส่วนการพัฒนาขั้นตอนการคัดแบ่งม่านตาโดยโครงสร้างประสาทเทียม สามารถให้ค่าความถูกต้องของการคัดแบ่งประมาณ 95% ครับ ขั้นตอนการคัดแบ่งควรเพิ่มเติมในระบุวัดว่ามีม่านตาภายในภาพถ่ายหรือไม่ รวมทั้งพัฒนาปรับปรุงในส่วนของการกำจัดแสงสะท้อนและปรับปรุงขั้นตอนในการคัดแบ่งสำหรับม่านตาสีอ่อนครับ จากการวิจัยนี้การพัฒนาอุปกรณ์ตรวจจับม่านตาคงต้องพัฒนากันต่อไปครับ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการนำมาใช้งาน เพราะงานประเภทนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ความละเอียดและแม่นยำสูงมากครับ หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077 ปทฟ.เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ 10903 หรือโทรสอบถามได้ที่ 025611474 สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ